ย่าได้นะอ่ะพี่เนญ่า ขอบคุณค่ะ ให้พี่นะ นี่ไงหนูก็ได้แล้วนี่ไงขนมเนี่ยโอเคป่ะ
ณิชาเนญ่า Family ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาพบกับช่อง ณิชาเนญ่า Family
ค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ วันนี้แม่มีเกมจะมาให้เล่น อยากเล่นเกมสนุกสนุกไหมคะ เอาอย่างนี้แล้วกันแม่ถามนิดนึงถ้าแม่ซื้อขนมมาเนี่ย ระหว่างขนมร้านค้า ปากซอยบ้านเลย กับขนมเซเว่นอยากกินขนมอะไรมากที่สุด
เซเว่น
เซเว่นงั้นเรามาเล่นเกมกันดีกว่า ถ้าใครจับปีโป้ ขึ้นมาเป็นสีเขียวจะได้ขนมเซเว่น สีแดงได้ขนมร้านค้าแล้วก็ต้องกินขนมที่ตัวเองจับได้โอเคไหม
โอเค
โอเคไหมคะณิชา โอเคนะคะเดี๋ยวแม่จะอธิบายกติกาให้ฟังนะคะและที่สำคัญแม่มีอะไรจะให้รู้ไหมเด็กๆแม่เจอขนมอันนี้มีอยู่ชิ้นเดียวในเซเว่น เด็กๆต้องเล่นเกมด้วยโอเคไหม
โอเค
แม่จะบอกกติกาก่อนอันนี้เป็นขนมเซเว่นนะคะถ้าใครจับได้สีเขียว
อย่า
จะได้ขนมเซเว่นแต่ถ้าใครจับปีโป้ได้สีแดงได้ขนมร้านค้าแล้วก็ส่วนขนมตัวนี้มัสเมโล่ Blue Summer สีฟ้านี้อยากกินไหมคะเด็กๆณิชาอยากกินไหม
อยาก อยากค่ะ
เนย่าอยากกินไหมคะ
อยากค่ะ
แต่ว่ามันมีแค่ชิ้นเดียวใครจับได้สีส้ม จะได้ขนมมัสเมโล่นั้นไปเลยนะคะ Blue Summer แต่ถ้าได้สี
ม่วง
ม่วง ก็คือแพ้นะคะไม่ได้อะไรเลยโอเคไหมคะ พี่เนย่าหยิบปีโป้มาใส่ค่ะ ใส่ในถุงนะคะ กติกาก็คือต้องหันหลังนะคะน้องณิชา
ข้างหลัง
หันหลังห้ามมองใครมองแพ้นะคะแม่จับฟาวนะ ใครก่อนดี
หนู
อ่าน้องณิชาก่อนก็ได้น้องณิชาหันหลังค่ะหันหลังหันหลัง อ่ะเอามือมาเอื้อมหยิบ สี ปีโป้หนึ่งสีนะคะได้ไหนไปหยิบขนมมานั้นนะ หยิบขึ้นมาเลยหนึ่งอัน ได้สีอะไร สีเขียวอันณิชาไปหยิบขนมมาได้อะไรคะ เซเว่นขนมเซเว่นอันไหนก็ได้เลือกมาหนึ่งชิ้น โอเค อ่ะน้องณิชาไหนโชว์หน่อยค่ะ เย้ อ่ะมาอ่ะณิชามาวางไว้ก่อนอ่ะต่อมาพี่เนย่า พี่เนย่าหยิบค่ะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ
ชูชูพี่ดีย่าชูชู ยาจ๊ะ เขียวพี่ต้องเขียวได้อะ
เย้ <laughs> เอาพี่เนย่าได้สีเขียวเหมือนกัน
ไอ้ ลูกตาได้
อันไหนก็ได้
นี่
อ่ะเอาที่ชอบนะคะอ่ะมาวางไว้ อันนี้ของพี่เนย่าอยู่มุมนี้ คนละมุม อ่ะน้องณิชาหยิบก่อน ห้ามมองนะคะ ใครมองแพ้นะ ว้าได้อะไรคะ ได้ขนมร้านค้า อ่ะเลือกมาหนึ่งชิ้น โอเค อ่ะมาวางไว้ อ่ะต่อมาพี่เนย่า
ชูชู
พี่เนย่าจะได้อะไร ห้ามบอกนะณิชาห้ามบอกนะ
เย้
เย้ ได้สีแดง
ทำไมทำไมได้เสมอกันน่ะ
เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ ต่อไปใครจะชนะ อ่าหันหลัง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  หันหลังค่ะอ่าณิชาจับ อ้าวเย้ ได้อะไรคะ ของเซ
ว้าวว้า
ได้ของเซเว่น อ่ะหยิบ อ่ะเอาไปวางไว้ ของนี้ต่อมาพี่เนย่าจ้า อ่ะพี่เนย่าจับ
ชูชู
ได้ของร้านค้า พี่เนย่าได้ของร้านค้า
ต่อไปหนู
อ่ะต่อมาหนู หันหลัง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  อ่ะ <laughs> ได้ร้านค้า อ่ะไป ไม่มีทางเลือกแล้วหยิบเลยค่ะ น้องณิชาหยิบเลยค่ะ เป็นไงคะ
หนูชอบอันนี้
อ่ะเอาไปวาง
เขียวเหรอ
เขียวค่ะได้เซเว่น
ติดตาม
เสมอกันนะคะของมาทีนี้มาตัดสินกันแล้ว อ่ะหยิบปีโป้มาใส่ในถุง ปีโป้ใส่ในถุง เอาแล้วทีนี้ใครจะได้ ใครจะได้ ใครจะเป็นคนได้ ใครจะเป็นคนได้ เป่ายิงฉุบก่อน ใครจะจับได้ก่อน
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ใครจะเป็นคนจับก่อน <laughs> ใครได้ ใครชนะเมื่อกี้นี้
หนู
อ่ะหนู มาหันหลังค่ะ
หันหลัง
ใครจะได้มัสเมโล่
นี่
อ่าน้องณิชาหันหลัง
แม่
อ่ะน้องณิชาจับ
หรือเปล่านะ
ว้าย น้องณิชาไม่ได้ สีม่วงไม่ได้ค่ะ พี่เนย่าชนะนะคะ พี่เนย่าได้สีส้ม พี่เนย่าได้ไปเลย เย้ ให้ไหมให้พี่เนย่านะ อ้าว ณิชามานี่ก่อนลูก พี่ชนะ พี่เขาชนะ ให้พี่เขาได้ไหม ได้ไหม ให้พี่เขาได้ไหม ให้พี่เขานะ ก็หนูจับก่อนหนูยิงฉุบหนูชนะ โอเคไหม ให้พี่เขานะ ให้พี่ไหม ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ มานี่ก่อน มาหาแม่ก่อน มาทางนี้ก่อน มา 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 หนูอยากได้สีอะไร
หนูอยากได้สีม่วงอะ
อ้าว แต่ว่าถ้าสีส้มอ่ะถึงจะได้มัสเมโล่สีนี้สีฟ้า
หนูอยากได้สีส้มมากกว่า
แล้วหนูจับได้สีอะไร หนูจับได้สีอะไร หนูก็ต้องยอมรับกติกาสิ ใช่ไหม โอเคไหม พี่เนย่าได้นะอ่ะพี่เนย่า ขอบคุณค่ะ ให้พี่นะ นี่ไงหนูก็ได้แล้วนี่ไงขนมเนี่ย โอเคป่ะ ตอนนี้ณิชางอแงแล้วนะคะ เนย่าทำไงอ่ะ น้องงอแงแล้วอ่ะ
แบ่งให้น้อง
แบ่งไหม ณิชามานี่ก่อน มานี่ก่อน มา มาหาแม่ก่อน ถ้าพี่เนย่าแบ่งอ่ะได้เปล่า พี่เนย่าแบ่งอ่ะจะเอาไหม พี่เนย่าแบ่งให้น้องได้ไหม มากอดพี่เนย่าก่อน มากอดกันก่อน มากอดกันก่อน พี่เนย่าเขาจะแบ่งให้อ่ะ โอเคไหม
โอ้ย
โอเคนะ อ่ะแล้วเราจะได้รีวิวขนมกันไหมเนี่ย อ่ะมาดูดีกว่า โอเคนะ จบไหม ให้พี่เนย่าแบ่งให้เอานะ อ่ะโอเค เดี๋ยวพี่เนย่าแบ่งให้น้องณิชานะ ไปหอมแก้มพี่เนย่าก่อน ไปหอมแก้มพี่เนย่าก่อน ขอบคุณค่าด้วย ไปหอมแก้มแล้วขอบคุณค่าด้วย เดี๋ยวพี่เนย่าแบ่งให้ อ่ะพี่เนย่าก้มลาให้น้องหอมแก้มก่อน <laughs> อ่ะรักกันก่อนรักกันก่อน วันหลังณิชาต้องอย่างงอแงนะลูก อ่าโอเค จ้ะ อ่ะไปหยิบขนมของใครของมัน แล้วก็ขนมมันใหญ่ไปแบ่งกันนะคะ
เอาอันนี้
วันนี้ไม่ได้รีวิวแล้ว น้องณิชางอแงแล้วนะคะ อ่ะโอเคมาเดี๋ยวจบคลิปกันก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
นิชา
ชาเนย่า Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย